อีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนาเชื่อว่ามีขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยก็คือการแห่เทียนพรรษาและก็การทอดผ้าป่าครับ แต่ทีนี้ที่จังหวัดสมุทรสงครามนั้นมีความพิเศษกว่าที่อื่น เขาใช้รถซาเล้งในการแห่เทียนนะครับ แล้วก็มีจำนวนผู้ร่วมกว่า สองร้อย คน ซึ่งประเพณีประเพณีนี้ถือว่าเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยด้วยนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันครับ โดยประเพณีแห่เทียนพรรษาและทอดผ้าป่าซาเล้ง เกิดขึ้นที่ตำบลดอนมโนรา อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงครามครับ ปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่หกแล้ว โดยนายชรัตน์บุญนสะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานในการลั่นฆ้องและปล่อยขบวนรถซาเล้งกว่า สองร้อย คัน จากบริเวณหน้าศาลากลางไปยังวัดดอนมโนรา ตำบลดอนมโนรา อำเภอบางคนที แน่นอนนะครับว่าสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ที่พบเห็นครับ ทีนี้ย้อนไปดูประวัติกันบ้าง สำหรับประวัติของประเพณีนี้ เกิดขึ้นที่พื้นที่ของชุมชนตำบลดอนมโนรา เป็นพื้นที่ประกอบการเกษตรครับ ปลูกพืชผักเป็นส่วนมาก ก็จะมีรถซาเล้งหรือว่ามอเตอร์ไซค์ที่มีการต่อเติมด้านข้าง เพื่อให้ความสะดวกแก่การขนส่งสินค้าอย่างพืชผักผลไม้จากสวนไปจำหน่ายที่ตลาด เมื่อถึงเทศกาลเข้าพรรษาชาวตำบลดอนมโนราก็จะนำรถซาเล้งนี่แหละมาตั้งขบวนรอบๆหมู่บ้าน เพื่อนำไปถวายพระสงฆ์วัดดอนมโนราในวันเข้าพรรษา โดยผู้ที่อยู่รอบๆหมู่บ้านเมื่อได้เห็นการแห่ผ่านหน้าบ้านก็จะชักชวนลูกๆหลานๆนำปัจจัยมาอธิษฐานร่วมทำบุญด้วย ปีแรกมีประมาณ ยี่สิบ คันเท่านั้น ต่อมาก็มีผู้ศรัทธาจำนวนมากขึ้นครับ ซึ่งในแต่ละปียอดปัจจัยที่ได้รับบริจาคในการทำบุญทอดผ้าป่าจากญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุน ทางวัดดอนมโนรานั้นได้พัฒนาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดตามลำดับครับ ในปีแรกได้ดำเนินการบูรณาการอุโบสถ ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยอดปัจจัยที่ได้รับนำไป บูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ อุโบสถในการเขียนภาพฝาผนังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นำปัจจัยไปสมทบทุนการก่อสร้างหอปริยัติธรรมหลังใหม่ แล้วก็ในปีนี้ร่วมกันนำปัจจัยไปสร้างกำแพงแก้วรอบวัดครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามก็บอกว่าประเพณีนี้ของชุมชนเกิดขึ้นมาจากวิถีชีวิตของคนในชุมชน มีพาหนะก็คือเครื่องมือทำมาหากินของตัวเองนี่แหละนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการทำบุญสร้างความรักความสามัคคีในชุมชน สิ่งสำคัญเป็นการแห่เทียนพรรษาและก็ทอดผ้าป่าซาเล้งเป็นประเพณีที่มีแห่งเดียวในประเทศไทย สืบทอดวิถีชุมชนของคนในพื้นที่ และก็เป็นเอกลักษณ์เอกลักษณ์ของวัดดอนมโนรา ในปีต่อไปทางจังหวัดจะสนับสนุนให้ผู้สนใจร่วมทำบุญในลักษณะนี้มีส่วนร่วมกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็นำไปขึ้นเป็นปฏิทินการท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรสงครามกันด้วยนะครับ พื้นที่ไหนมีเอกลักษณ์อะไร ช่วงนี้ก็พยายามที่จะสนับสนุนและก็ส่งเสริม
ค่ะ อืม
การท่องเที่ยวใหม่ๆก็จะได้เกิดขึ้นรายได้ก็จะหมุนเวียนสะท้อนวัฒนธรรมของแต่ละท้องที่นั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ